สวัสดีครับผมภูตะวันขายที่ดินสระบุรีนครนายกนะครับแปลงนี้ผมมีที่ดินสวยๆมานำเสนอนะครับ ท่านใดมองหาที่ดินติดลำธารนะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์มากเลยครับน้ำใสแบบนี้นะฮะ แล้วก็แปลงนี้เป็น อยู่ต้นๆของน้ำนะครับลำธารนี้ก็สังเกตว่าจะสวยและสมบูรณ์มากนะครับ ลำธารนี้หน้าแล้งก็ไม่แห้งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับใกล้สถานที่ ลานกางเต็นท์ที่พักหลายแห่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่4 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวานะครับ ติดลำธารแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆอยู่ริมลำธารเยอะมากนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ก็จะมีกิ่งเอ็นนะฮะ สามารถผูกกิ่งช้าอยู่ ชายน้ำได้เลย ท่านใดมองหาที่ดินสำหรับปลูก บ้านที่พักอาศัยนะครับแล้วก็อยากจะทำลานกางเต็นท์ หรือโฮมสเตย์นะครับแปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ ที่ดินแปลงสวยๆ ช่วงนี้ก็จะหายากนะครับ นี่นะฮะลำธารแปลงนี้ ได้ความยาวของน้ำนะครับ70 เมตรนะครับ ได้ความยาวของน้ำ70 เมตรแล้วก็วิวเขาล้อมรอบนะครับ วิวเขาล้อมรอบ การเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับติดถนนสาธารณะด้านหน้านะครับ แล้วก็น้ำไฟอยู่ด้านหน้าที่เลยนะครับสามารถ ขอติดตั้งได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะครับไปดูพื้นที่ด้านบนนะฮะ พื้นที่ด้านบนเป็นพื้นราบนะครับมีผลไม้แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ เห็นวิวเขาล้อมรอบนะครับ พื้นที่แทบจะไม่ต้องถมนะครับแปลงนี้แทบจะไม่ต้องถมเลย ลูกค้าที่ซื้อ รั้วก็จะมีให้ครบเลยนะครับ รั้วจะมีครบเลย ลูกค้าสามารถทำประตูทางเข้าได้เลยนะฮะ ท่านใดมองหานะครับติดต่อเบอร์โทรได้ที่ 086-1578384 นะครับเนี่ยนะฮะ ฟิลลำธารก็จะเป็นประมาณนี้เลย ธรรมชาติสุดๆครับ สวยงาม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านด้านนี้ด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็จะมี ด้านขวาจะเป็น บ้านอ้นสุวรรณนะครับซึ่งเป็น บ้านพักนะครับ ท่านใดมองหานะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์ 086-1578384 นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอมาดูพื้นที่ถูกใจค่อยว่ากันนะฮะ แล้วก็ ท่านใดที่ ดูอยู่นะครับ ขออนุญาตกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมหน่อยนะฮะ ผมจะได้มีที่ดินแปลงใหม่ๆ สวยๆ มานำเสนอให้อีกนะครับ สำหรับแปลงนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ